สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมจัดคลินิกฟุตบอลระดับภาคภาคเหนือครับโครงการนี้ใช้ชื่อว่า The Match Football Clinic นะครับโดยนำผู้เล่นระดับตำนานของสโมสรระดับโลกนั้นมาร่วมลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนอย่างใกล้ชิดครับ ที่ศูนย์กีฬามณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม สนามกอล์ฟลานาจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเจนคีรีทวีปประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่นายมนตรีหานใจนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่นายสมศักดิ์คำดีรุ่งริรัตน์ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค ห้า ร่วมแถลงโครงการ The Match Football Clinic เพื่อมอบกิจกรรมพิเศษนี้ให้กับเยาวชนได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์จากนักเตะระดับตำนานจากสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับโค้ชระดับไลเซ็นที่ได้รับรองมาตรฐานโดยบริษัทสปอร์ตไทยบาวาเรียฟุตบอลจำกัดร่วมลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนอย่างใกล้ชิดโดยภาคเหนือครับจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีมีเยาวชนสนใจเข้าร่วมกว่าสามร้อยคนครับ
ทางนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมฟุตบอลคลินิกก็จะได้พบกับนักเตะระดับตำนานของสโมสรระดับโลกมาให้คำชี้แจงคำแนะนำนะคะ และก็มีการฝึกซ้อมในรูปแบบต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอล การรับส่งบอล การจับบอลนะคะ รวมไปถึงการยิงประตูด้วย พร้อมทั้งจะได้ทราบถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูล สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยด้วยค่ะ
ไม่แน่คุณผู้ชมอนาคตหนึ่งในนี้ที่กำลังอบรมกันอยู่อาจจะเป็นนักฟุตบอลระดับทีมชาติเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
ยังไงติดตามกันและนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วครับที่ให้เยาวชนนั้นห่างไกลจากยาเสพติดครับ